Hi สวัสดีทุกคนนะคะพี่ลูกกอล์ฟนะคะกลับมาแล้วนะกับรายการสับซ่าฝ่าโควิดนะคะตึ้งๆนะคะก็อยู่ก็ตั้งชื่อรายการเลยนะคะรายการสับซ่าฝ่าโควิดคืออย่างที่ทำไปใน episode แรกเนี่ยพี่ต้องการที่จะใช้โซเชียลมีเดียช่วงนี้ให้มันมีประโยชน์ที่สุดเพราะพี่รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเราใช้เวลาเยอะมากกับการแบบตามข่าวโควิดดังนั้นเรามาทำให้การตามข่าวมันมีประโยชน์นะไม่งั้นเราจะเป็นบ้าไปอย่างเดียวแต่ไม่ได้ความรู้เลยนะคะ วันนี้เนี่ย I want to talk about some useful sentences that you need to know okay เป็นประโยคที่มีประโยชน์ที่คุณควรต้องรู้สำหรับช่วงนี้แล้วกันนะคะ มาลองดูดีกว่าว่าพี่เอาประโยคอะไรมาฝากบ้างนะคะ เป็นประโยคที่น่าจะเอาไปใช้ได้หรือได้ยินคนพูดนะคะ Let's begin with the first one เรามาเริ่มที่อันแรกค่ะ ประโยคแรกที่เอามาฝากก็คือ หากเราอยากจะบอกฝรั่งว่า เฮ้ย ฉันมีไข้ เราสามารถพูดได้ว่า I have a fever พูดให้มันเร็วขึ้นให้มันเป็นธรรมชาติค่ะ I have a fever ให้รู้สึกถึงมันเนี่ย เฮ้ย I have a fever ฉันมีไข้นั่นเอง คราวนี้ถ้าถามต่อไปว่าอ้าวพี่ลูกกอล์ฟแล้วถ้าฉันแบบมีไข้อ่อนๆอะเราสามารถพูดแบบนี้ได้ค่ะ You can use this sentence ฟังให้ดีค่ะ I have a mild fever. I have a mild fever. Okay, the word mild means จริงๆ มันคืออ่อนโยน นุ่มนวลใช่ไหม แต่ตรงนี้เราเอามาใช้แบบนี้มันจึงมีความหมายว่าอะไร ฉันมีไข้อ่อนๆ นั่นเองค่ะ I have a mild fever. Okay ยังค่ะ ยังไม่เป็นนะคะช่วงนี้บอกเลยว่าหน่อยหน่อยมากรู้สึกแบบอยู่คนเดียวก็แบบกูติดยังวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะประโยคต่อไปนะถ้าบอกว่าฉันมีไข้สูงล่ะ ก็แน่นอนค่ะคำว่าสูงในภาษาอังกฤษคำว่า high ดังนั้น you can use this sentence ก็คืออะไร I have a high fever. I have a high fever คราวนี้พูดเร็วค่ะ I have a high fever พูดแบบสมมติมีไข้แล้วก็ต้องแบบ I have a high fever จบอ่ะไปต่อไปนะฮะ เจ็บคอบ้างอ่ะเจ็บคอ เจ็บคอ เจ็บคอ ถ้าเจ็บคอเราใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ นั่นก็คือ I have a sore throat. ฟังอีกรอบค่ะ I have a sore throat. โอเคแล้วเราแยกคำให้อ่ะ The word throat means คอ ดังนั้น the word sore means เจ็บนั่นเองคราวนี้พอรวมกันค่ะ I have a sore throat ฉันเจ็บคอค่ะ No, I don't have a sore throat. Okay, it's just an example. พี่ไม่เจ็บคอค่ะ พี่โอเค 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 อ่ะ แล้วถ้าบอกว่า เฮ้ย พี่ลูกกอล์ฟแบบช่วงนี้น้ำมูกไหล แบบมีอาการน้ำมูกไหล ฟังให้ดีค่ะ I've got a runny nose. ฟังอีกรอบค่ะ I've got a runny nose. The word runny means แบบซึ่งไหลหรือแบบซึ่งเป็นหยดหยดแต่นึกออกมาคือมันเป็นอาการเหลวๆ ดังนั้นตรงนี้คือจมูกมันไหล หมายถึงว่าเขาจะลงมาจมูกมันไหลก็คือน้ำมูกมันไหลออกมา นั่นเองดังนั้นใช้ประโยคนี้ได้นะคะนั่นคือ I've got a runny nose. โอเค อันต่อไปค่ะแล้วจะบอกเพื่อนว่า เฮ้ยมึง กูเนี่ยแบบปลอดภัยปราศจากโควิดมาก ใช้ประโยคนี้ง่ายๆได้เลยค่ะ I am COVID free. I am COVID free. I am COVID free. โอเค อันนี้ใช้ได้ค่ะอ่ะไปต่อนะคะ แล้วบอกเฮ้ยมึงช่วงนี้กูกูระวังนะเว้ย แต่ว่ากูไม่ได้หน่อย กูระวังนะเว้ย แต่ไม่ได้หน่อย You can use this sentence นั่นก็คืออะไร I'm being vigilant but I'm not being too paranoid. ฟังอีกรอบค่ะ I'm being vigilant but I'm not being too paranoid คืออะไร มึง กูระวังนะเว้ย แต่กูไม่ได้หน่อยค่ะอ่ะ บางคนบอกว่า เฮ้ย กูหน่อยแล้ว กูว่ากูเป็นหรือเปล่า พอเป็นปุ๊บ รู้สึกว่าเป็นปุ๊บ ถ้าอยากจะบอกว่า เฮ้ย มึงกูต้อง กูควรจะต้องกักตัวสัก สิบสี่ วัน ใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ I should self isolate for fourteen days. ฟังอีกรอบค่ะ I should self isolate for fourteen days ก็คืออะไร ฉันควรจะต้องกักตัว ฉันเองสัก สิบสี่ วันค่ะ ตอนนี้สถานการณ์รอบตัวเราเราอาจจะเห็นว่า เฮ้ย มีคนมากมายเนี่ยถูกกักตัวอยู่ เราอาจจะไปเล่าให้เพื่อนฟังได้ว่า Lots of people are put in quarantine. ฟังอีกรอบค่ะ Lots of people are put in quarantine. ความน่าสนใจก็คืออะไร The word quarantine is a noun, right? But it is also a verb. คำว่า quarantine เมื่อกี้ที่พี่ใช้เนี่ยในประโยคที่แล้วเป็นคำนาม มันยังคงเป็นกริยาเช่นกัน ดังนั้นทำให้เราสามารถเอามาใช้เป็นประโยคนี้ได้ค่ะ ถ้าอยากจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมึงคนบางคนนะเว้ยเขาก็ตอนนี้กักตัวเองอยู่ ก็ใช้เป็นประโยคนี้ได้ค่ะ นั่นก็คือ Some people quarantine themselves. ฟังอีกรอบค่ะ Some people quarantine themselves. เฮ้ยคนบางคนเขาก็กักตัวเองนะเว้ยเอาไปต่อค่ะ แล้วถ้าอยากจะบอกว่าเฮ้ยคนบางคนเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะเป็นพาหะหรือเปล่า เหตุผลที่เขากักตัวเองตอนนี้เพราะเขากลัวว่าเขาจะเป็นพาหะหรือเปล่า ใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ Some people are afraid that they are carriers. ฟังอีกรอบค่ะ Some people are afraid that they are carriers คืออะไร คนบางคนเนี่ยเขากลัวว่าพวกเขาจะเป็นพาหะ ดังนั้นตรงนี้คำว่าพาหะภาษาอังกฤษก็คือ carrier ฟังอีกรอบ carrier นั่นเอง แต่พอเติม s ไปปุ๊บ ก็คือเป็นรูปพหูพจน์นั่นเองค่ะ พี่ขอลาไปด้วยประโยคสุดท้ายนะคะ พี่รู้สึกว่านี่เป็นประโยคที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ เราจะผ่านสิ่งนี้ไปด้วยกัน เอาประโยคนี้ไปแชร์ต่อเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังใจให้กันและกันสำคัญมากค่ะ และประโยคที่พี่จะทิ้งท้ายก็คือ We will get through this together. ฟังอีกรอบค่ะ We will get through this together. We will get through this together. เราจะต้องฝ่าวิกฤตแล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ หากคุณรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ กดแชร์ต่อทันทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ของรายการซับซ่าฝ่าโควิดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราลากันแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ บาย
I have a fever. I have a mild fever. I have a high fever. I have a sore throat. I've got a runny nose. I am COVID free. I am being vigilant, but I am not being too paranoid. I should self-isolate for fourteen days. Lots of people are put in quarantine. Some people quarantine themselves. Some people are afraid that they are carriers. We will get through this together.